ตอนนี้เดี๋ยวโดนหาช็อปไอสตูดิโอก่อนนะคะ เอากล้องดีกว่ามั้งเนี่ยเอาโดรนอะเอาโดรนไปไลฟ์สด
ถ่ายเขา
เอาโดรนไปแอบถ่ายเขาโดรนไปไลฟ์สด
กัน เอาแอบถ่ายด้วยกันกระเป๋า
เออเนี่ยบานาน่าก็ได้นะบานาน่าก็มี ไอสตูดิโออยู่ไหนวะไม่รู้อ่ะ นั่นไงสตูดิโอ
ไหน
นั่นไง สตูดิโอหรือว่าแอปเปิลเลยวะน่ะ
ก็ไอสตูดิโอนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ตามเรา เดินเดินนำหน้า เดินนำหน้าไปเลยอ่ะกลัวน้องไม่ได้ทุกคน คืออะไรอ่ะเดินนำหน้าไปเลยกลัวน้องไม่ได้ เดี๋ยวเราดูที่ไหน เอาเอาที่ไหนอะไรบันทึกไว้เอาไปก่อน สวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ฟังเรา ก็มาก่อนว่า ไปไปสิ ทุกคนวันนี้เราจะพาหมูน้อยมาซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ ไป สวัสดีค่ะ
สอบถามได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
มีรถราคา
ไอโฟน
ตัวนี้
สิบห้า Pro อันนี้หรือเปล่าพี่
อันนี้ Pro อันนี้ Pro Max
อันนี้ Pro Max อันนี้
Pro ก็ Pro จะลดจากป้ายไปหกพัน
อุ้ยหรอ ของของนั้นมีประวัติ ที่นี่ซื้อให้ Pro ไหม สิบห้า Pro ดูสิ อันนี้ลดเหลือเท่าไหร่
เอาความจุเท่าไหร่ดีครับ ถ้าร้อยยี่สิบแปดกิกเหลือสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
แล้วอันเนี้ยพี่ อันนี้คืออะไร
อันนี้
สิบห้าพัน
สิบห้าพันคือตัวใหญ่สิบห้าธรรมดาคือตัวเล็กครับ
เราชอบอันใหญ่หรืออันเล็ก
อันเนี้ยอันเนี้ยลดเหลืออยู่ สามหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแล้วเครื่องเนี้ยพี่ เนี่ยพูดถึงอันเนี้ย
ถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้เหลือสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าตัวนี้เหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
แล้วมันต่างกันยังไงพี่สองอันเนี่ย
จะเป็นคุณภาพของกล้องครับแล้วก็ความเร็วเครื่องแล้วก็หน้าจอตัวนี้จะดีกว่าแต่ตัวนี้จะ
อ่ะตัดสินใจเอาอยากได้จออะไร เอาอะไรหนูเลือกเลยเนี่ยสองอันนี้หนูเอาอะไรนะอ่ะ เอาอันนี้เอาเครื่องใหญ่เอาสีอะไรสีอะไร
ได้ สีอะไรดีมีห้าสีมีสีดำครับสีฟ้า
สีดำสีฟ้าสีเขียว
สีชมพู
ชมพู
แล้วก็สีเหลือง ชมพูแบบนี้
นี่ทุกคนน้องเลือกเอาสีชมพูแบบนี้นะคะแต่เป็น ไอโฟน สิบห้า พัทเครื่องใหญ่จ้ะ เอาเลยพี่ การข้อมูลไหมหนูใส่ซิม
โทษนะคะลูกค้าติดฟิล์มดูเคสไปด้วยไหม
อ่าเดี๋ยวนะคะพี่
ไม่ดีกว่าแบบว่าย้ายมันไป
พี่ย้ายข้อมูลนานไหม
ย้ายข้อมูลต้องต้องดูก่อนว่าเครื่องเดิมลูกค้าข้อมูลเท่าไหร่อ๋อเป็น Android ใช่ไหม
อ๋อยังนอนไม่ได้
Android ได้แต่ว่าเป็นจะเป็นบางแอปที่มานะแต่บางแอปก็ต้องไป login ใหม่
ใช่แล้วก็ไปล็อกมันดี เอองั้นงั้นเอาเอาเลยพี่
เอาเลยนะ
ใส่ซิม เดี๋ยวมันต้องใส่ใส่ที่บ้านดีกว่าใส่ไปเลย น้องเพราะมันต้องย้ายข้อมูล
ติดฟิล์มไปด้วยไหมคะฟิล์มกันรอยเป็นฟิล์มกระจก
อ่าย่างนะพี่
โทษนะลูกค้าหัวชาร์จอะซื้อด้วยไหมคะเพราะว่าในกล่องมัน
เออซื้อ
เออเอาเอาครับ
จะเป็นใส่ เอาหัวชาร์จอย่างเดียวเนาะแล้วก็ฟิล์มเคสเดี๋ยวไว้ดูทีหลัง
เออ
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลย
ได้แล้วสีชมพูจ้า เลือกเอาเครื่องใหญ่นะคะทุกคน เอาเครื่องใหญ่เลย
เครื่องเล็กมันไม่ถนัดอะครับเครื่องเล็กมันไม่ถนัดมือ
แต่ว่าราคาพอๆกันแม่ ราคาเท่ากัน ป้าเอาเครื่องม่วงมาจ่ายพี่เขา นี่
ได้ครับพี่อ๋อ
อืม ซื้อในนามเออ ออกไปกำกับภาษีได้ใช่ไหมครับ เธอออกไปกำกับภาษีด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเครื่องจะมาแล้วนะจ๊ะ สีชมพู
ต้องรอต้องรอกันหรือเปล่า
ลูกสาวปาน็อต ป้ายืนรอจ่ายตังค์
อยากอาบน้ำ กลับบ้าน
ขอบคุณค่ะ
นะคะทุกคนหนูขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนหนูก็จะไม่มี <laughs> ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะนางฟ้า
ลูกสาวอีกหนึ่งคน
อืม
ลูกสาวคนโต
หมูเด้ง
อันนี้อันนี้โตสุด เนี่ยอันนี้โตสุด
อ๋อเป็นลูกเหรอเว้ยต้องหาพ่อแล้วมั้ง
หาผัวดิพ่อมีแล้วไม่เหรอ
เออ เออต้องไปหาผัวแล้ววันเนี้ย
นี่ก็ต้องหาแม่ให้ลูกหน่อยแล้ว
เอาไปตั้งแต่สิบเนาะ
พูดเล่น มันมันไวอย่างเงี้ย
ไม่เครียดไปใช่
หรอ ได้ไอคิดที่เรา
ไม่คิดเครื่องนี้ไม่ไปใช่
อ๋อเฮ้ยกูถอดไว้ในรถเครื่องเครื่องร้อน เคย ศูนย์ ไม่ขายของหน่อย
ขายเลยนะคนตะกร้าหน้าโปรไฟล์ค่ะทุกคนกดเลย กดเลยค่ะตะกร้าหน้าโปรไฟล์
ไม่แล้วแล้วไมค์จะปักตะกร้ายังไงป้าน้องจะทำเป็นเหรอ
จะทำให้
เอาแต่ว่าไม่ได้โหลด
เอสอะไรน้องก็ได้แล้วก็โทรคอกันแหม่มันจะยากอะไรล่ะ นี่มาแล้วใช่ไหมนี่
มีของยัง
ไม่ถึงค่ะได้สองพันแต่ว่าได้สองพันก็ซื้อให้
โลชั่นตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ
ใช่ สแกน ถ้าบริษัทเราต้องเอาบริษัทสแกนเลยปะ
ไม่เอาจากบัตรส่วนที่ส่วนตัวก็ได้ ยิ้มแก้มปีแล้วทุกคนอ่ะนี่คุยกับพี่
ทุกคนพี่ฝันใจดีมากนะคะ หนูขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยหนูกดตะกร้า
รูปบอลครับ
อ๋อปอกับผู้กันถึงแล้วใช่ไหมคะทุกคน
เดี๋ยวเปิด
ๆเอาไปเช็คเครื่อง โลกไม่ปาโหลดไม่โหลด
เราเราจำได้ไหมล่ะ เราจะอะไรบ้างอ่ะเลือกเอาไหมล่ะ
นี่มาน้อง
อันนี้
นี่จ้า ได้แล้วสีชมพู
ต้อง
เอาไปที่ห้าแล้วพี่ยังไปที่สี่เลย
ตัวไหนผมแล้วนะ
ไว้ก่อนเลย ก็มาไวโพด
คือสวย
สิบห้าแปดยังร้อยอยู่เลย
โอ้ยบาน้องร้องไห้
อุ้ย
ทุกคนน้องจะร้องไห้
เดี๋ยวพี่พาไปกินไอติม
พี่รถอยากกินของหวาน
อย่าอันนี้ไม่ใช่พี่อยากกินเอง
พี่รถอยากกินของหวาน
ตอนนี้กี่โมงแล้วถ้าเราถ้าเราไปตั้งแต่ตอนนี้ถึงกี่โมง
สิบโมง
ทุ่ม
เราต้องรีบแคปหรือเปล่า
เออ
ก็ต้องไปถาม
แล้วโหลดข้อมูลนานไหมพี่
ถ้าจะเอาทั้งหมดก็ใช้เวลานิดนึงถ้าเกิดน้องจำจำรหัสอะไรไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดจำได้ก็แป๊บเดียว
งั้นเราเอาไปใส่เราเอาซิมไปใส่ก่อนไหม ร้อยถึงร้อยถึงร้อยถึงบ้านอะให้น้องไปใส่ซิมแล้วก็ ไปโหลดข้อมูลเองเพราะว่าน้องไม่ได้ใส่ Apple
เออก็ลอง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 ดูแบบว่าเปิดเครื่องเปิดว่าอันนี้อะไรอะไร
อ๋อโอเค
เพราะเราไม่จำเป็นต้องขนทุกอย่างไว้ในนั้นเอาแค่ไลน์เฟซ
อืม ถามว่าเครื่องนี้เลิกใช้ไหมก็ยังไม่ต้องเลิกใช้อ่ะก็แบบว่าอ่ะเออเออ
ซื้อซิมมาเพิ่มก็ได้อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเครื่องเนี้ยไม่ต้องอะไรอีกแล้วซื้อซิมมาเพิ่ม
งั้นเดี๋ยวสมัคร
อืม
Apple ไอ ดี ไปก็พอ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวน้องเอาไว้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ได้
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวเช็คเช็คกล้องครับเช็คกล้องหน้ากล้องหลัง เดี๋ยวนะ
ชัดชัดมาก
เอาไว้ไลฟ์สดนี่
เอาไว้ไลฟ์สดชัดไหมไลฟ์สด ทุกคนน้องสั่นอะทำอะไรไม่ถูก
ร้องไห้
แกดีใจป่ะ
ใจ
เคยคิดไหมว่าจะได้ไหม
เคยจะเก็บเงินซื้อหลายครั้งแต่ว่าไม่พอ
อย่าร้องโอ้ยวันนี้พี่ฝันกับพี่รอนซื้อแล้วจะร้องทำไม
ไม่พอ ไม่พอคืออะไรเราเรากินก่อน
ทำงานเพราะเราทำงานที่พี่ฝันให้เนี่ยคือให้เพราะเราทำงาน ต้องร้องกลับไปก็กลับเป็นไซส์สดขายของอันนี้คืออุปกรณ์ทำมาหากินต่อยอดชีวิตเราได้ ตอนนี้มีโอกาสมีงานมีเงินแล้วทำซะ
ดารา
อืม ไปน้อง ไม่ต้องร้องที่รักน้องร้องไห้
มายู มายูร่างโต
ครับ ไอ้เดี๋ยวขอ แบบนี้แน่ ชื่อนามสกุลครับ
ดูป่านอนทุกคน
มันเกิดได้ไหม
ไม่เอามา
อ่าใช่ เลือกเลือกปีก่อนเกิดปีนี้
อันนี้เขาซื้อโทรศัพท์อยู่นะคะ
โอเค
ซื้อเสร็จแล้วเขาสมัคร Apple ไอ ดี อยู่
วันที่โอเคครับผม อ่า มีอีเมลอยู่แล้วไหม มีแล้วเนาะเดี๋ยวเราแต่อีเมลเรารับข้อมูลได้ไหม หรือว่าจะสมัครเมลใหม่ไปเลยได้
อะไรมองอะไร คิดว่าน้องมองใครมองอะไรแอคเฉยๆนั่งแอคเฉยๆแหม
ตามไปเลย
เฮ้ยใครวะใครวะแหม เร็วเลยนะ ถ้าอย่างนี้มันนั่งห่างอย่างนี้มันก็ถึงนะ
อย่าอย่าจะโดน
มันกระโดดข้ามเลย
อืมแอปนี้ได้เลยใช่ไหม
อันนี้ไปกำกับ
อ่ะ ได้ค่ะ ป๊าจับกล้องหน่อย พี่ออได้ลูก
อันนี้เป็นใบกำกับด้วยใช่ไหมพี่ พี่ ใช่ ไลฟ์พี่ก้งค้างมากเอาดี